สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เครื่องสตาร์ทเดินนิ่งรอบสูงไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวจะไปลองขับเอาไปลองขับ มาแล้วครับผลไม้ผลไม้ โอ้ เครื่องรอบเดินนิ่งหลังจาก ตรวจเช็คแล้วนะครับว่าอะไรเสียนะครับปกติแล้วคันนี้ปกติเกียร์นี่เปลี่ยนมันจะกระตุกนะ นี่อันนี้ไม่กระตุกแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วอันนี้เปิดแอร์อยู่นะนี่ เปิดแอร์อยู่ปกติมันจะสั่นสะดุดตึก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 นะฮะ ก็มันต้องเอาไปวิ่งนะครับ ไปวิ่งดูแถวนี้ คันน้อยๆเล็กๆน่ารักน่ารัก ป๋องแปง เมื่อก่อนมีคันนะสีแดงขายไปแล้ว รถคันเล็กน่ารัก แต่ไม่เหมาะกับคนขับ ปกติอย่างนี้จะ อะไรอ่ะ โอ้มันจะเสียงขวดน้ำก็แก๊ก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  มาลองนะเดี๋ยวไปหาเจ้าของรถด้วยนะครับให้ก็ลองขับลองดู วาล์วก็ชิดนะครับวาล์วชิดแล้วในน้ำมันเครื่องสกปรกมากเลยโอ้ สุดจัดอ่ะ <laughs> ถ้าวาล์วยันมากๆในสตาร์ทเครื่องเย็นนี่เดินปุ๊บวับปุ๊บวับเลยนะ อันนี้คันนี้มีปัญหากับหัวฉีดนะครับโอ้โหแม่พวงมาลัยมันเป๋อย่างเงี้ยเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งออกมาเด้อรถเก่าเด้อ เดี๋ยวมันจะบุก เจ้าของก็เป็นเจ้าของรถก็ เจ้าของร้านอาหารนะ โอ้ ว้าว มันไม่ปูดปาดเลยอะ <laughs> ดูเกใหม่ก็แรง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  แรงขึ้นอย่างเครื่องเสียงเลยเครื่องเสียงเบสหนักๆ น้ำมันเยอะไหมเนี่ยโอ้ขี่ไม่น้ำมันไม่มีซวยเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงออกถนนใหญ่ก่อนไม่ถนัดเลยสองมือ โอ้ ติ๊ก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  นี่แรงไม่แรง ออกปุ๊บตัดเลนขวาปั๊บโอ้นี่มีแต่รถเที่ยว ว้า ปกติมันจะสะดุดนะครับ แม่งถ้าเป็นเปิดเพลงแดนได้ ถ้าทางจะกระตุกแบบสุดจัดอะตึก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  ไม่น่ายูเทิร์นเลยว่ะ โอ้รถเยอะมากเลย คันนี้มันต้องตั้งรอบให้สูงไว้เพราะว่าเครื่องกำลังมันตกแล้วนะ สภาพเครื่องมันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าเขาทำจะขายนะเขาทำจะขาย ให้มันเดินนิ่งใช้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ ผมว่าคอยเดิมไม่เสียหรอกเดี๋ยวผมว่าจะไปเอาคอยเดิมเขามาใส่ดู ผมว่ามันไม่เสีย มันเป็นกับหัวฉีดเนี่ยครับหลักๆเลยประเด็นหลักๆเลยหัวฉีดนะครับ โอ้ แป๊บนึงยูเทิร์นก่อน โอ้ยต่อ เลี้ยวหัวเผาก็ดังก๊อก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 เฮ้ย เฮ้ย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  ไม่ไปไหนเลยอ่ะอยู่แถวนี้แหละ ตามภาษารถ ป๋องแปง อยากได้กระบะไฮเจ็ตสักคันหนึ่งอ่ะคันน้อยๆอ่ะ คันไม่ถึงแสนเนี่ยมีไหม กระบะไดฮัทสุไฮเจ็ตอ่ะ แต่มันไหลเด้ แต่นิดเดียวมันไหลนะ ผมว่าวิ่งดีกว่านี่อีกอ่ะ ถ้าเอาจริงๆนะ ว่ามันวิ่งดีกว่าแวนซ่าอีก แวนซ่าวิ่งได้แค่80-90เอง ไอ้นี่มันไหลแบบ วิ่งเร็วอยู่เด้เนี่ยถ้าเอาจริงๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ย รถเดิมๆเนี่ยมันวิ่ง104สบายเลยนะ รถรุ่นเนี้ยสมัยก่อนอ่ะ ผมเคยเอาอีซูมังกรไล่แล้ว104นี่แซงไม่ได้อ่ะ มันแบบไปแบบพิ้วๆเลยมันเหมือนจะล่อนนะไอ้รถไดฮัทสุแต่มันวิ่งนะครับ โอ้เดี๋ยวไปกลับรถของก้าวดีกว่าไม่ต้องกลับรถใต้สะพาน แต่รถเยอะมากเลยอะ รถเยอะนี่กับรถกำลังตกเนี่ยเวลายูเทิร์นนี่ค่อนข้างจะลำบากครับ กลับรถใต้สะพานดีกว่า <laughs> นี่คือ เกียรติลองไกล งั้นกลับรถใต้สะพานนี่แหละ เดี๋ยวให้เจ้าของรถเขาไปลองเอาเอง ผมว่าโอเคแล้วแหละ เพราะว่าของเดิมนี่มันเป็นตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว มันพึบพับพึบพับตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว อันนี้นิ่งแล้วนะครับ หลักๆเลยคือหัวฉีดนะครับ หลักหัวฉีดนะฮะ เดินสะดุดเหมือนหัวเทียนเสียนะครับ ถ้าถอดมาหัวเทียนเปียกเนี่ย นะฮะให้คาดการณ์หรือว่าเดาไปเลยว่าหัวฉีดน่าจะมีปัญหา เพราะคันนี้เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ ของเดิมๆเป็นเครื่องคาบูนะ เดิมๆเป็นเครื่องคาบูนะครับ นี่เขาเปลี่ยนมาแล้วแต่น่าจะใช้มานานแล้วแหละ นานมากแล้วแหละนะครับเขาซื้อต่อมือมาอีกทีหนึ่ง แกก็ไม่รู้นะครับว่าใช้มานานแค่ไหน ก็มาทำให้มันเครื่องติดเดินนิ่งวิ่งได้ดี โอเคแล้วนะครับ ใช้ได้ อ๋อ สองเกียร์ไว้สองเกียร์สามเกียร์ มันมีแค่นี้เองเหรอสามเกียร์เนี่ย อ๋อสามเกียร์ไว้สามหรือสี่เกียร์วะเนี่ยสามเกียร์วะ อันนี้เกียร์สุดท้ายแล้ว เออรอบเบาดี โอเคนะครับสำหรับการรับชมนะฮะหัวฉีดเสียนะครับ ขอบคุณมากแล้วฮะสวัสดีครับ บ๊ายบาย